เล่นนำกันไปเล่นนำกันมาก็สิตีกันนี่บัดนี้พี่น้อง หลายเพนแม่หำ เขาอยากเล่นรถไฟนำ
Explore meow.
หนอ วีนุสกันหลายแม่โธ่
Meow.
ถ้าตบรถไฟเขา เขาเล่นรถไฟ ถ้าตบรถไฟเขา
Meow.
หนอ โอ้ย คือค้างแท้อีพ่อ
Meow.
Så han så lå tår nu.
Meow.
พู้น
Mor.
อืม
Se.
หั่นหั่นแล้วเบิ่งแน่นั่นเผลอแน่บ่ได้เด้อนั่น จอบนั่น จอบหั่น กางเล็บนั่น ขี้โกง นั่น เขาเบื่อแล้วเห็นบ่ ไปอะไรแล้วนะ Pas på.
Gå and take care.
Ja, Venus. Jeg tager sin lære på lære, Venus. แขวสิออกแล้วพี่น้องค่ะสโมสิสโมคิกะ ต่อไปนี้จะเป็นการดึงแข้วอีก แข้วสิเหียละหมอคันเยลคุณพุทธิกุมดึงเอง
Not.
มันเลียดออกค่ะนะ ตีหน้าได้สีแดง สโมสิสรุทะเด่นได้ปะเปีย เริ่มบ่อยากย่าละอ่ะ open mund open mund เป็นลูกแม่ต้องอดทน เป็นลูกแม่ต้องอดทน ซะทาปะเปียเห็นนะปะเปียเห็นนะปะเปีย <laughs> Dygtig skat. Så hop hop. Så sæt i munden. Sådan. เออ Dygtig skat. Og vasker igen. Vasker mund igen. กล้าแล้ว กล้าที่สิเฮ็ดแล้ว ก็ล้างเสร็จแล้ว ล้างแล้ว อ่า ทำความสะอาดแล้วสิไปสิไป
Mor. Mor.
เยี่ย
Så let så har med mor kan se tænder.
เยี่ยแม่บุตรแคนสิเทนนะ โทรหาแม่บุตรแน่สิแม่บุตรเบิ่งแข้ว
Ja. Mor. Du se med to med.
นายกลุ่มโทรหาแม่บุตรให้แม่บุตรเบิ่งแข้วว่าซั่นว่า เดี๋ยวสิไปส่องเบิ่งว่ามีรูบ่ คันมีรูน่ะสิได้ปรึกษาหมอเนาะค่ะเนาะ
Mor.
ว่า เอ่อ ถ้าเกิดว่ามีแมงกินแข้วเนาะพี่น้อง เพราะว่าเล่มก่อนน่ะมีรูพี่น้องค่ะ เล่มก่อนน่ะมีรูนะคะ บัดนี้เล่มนี้เราไปส่องเบิ่งก่อน แล้วก็สิไปเก็บรวมกันไว้ค่ะ เอาตื่นแล้ว ฮัลโหล Come on Come on skat har du kigget tur kongene? Har du kigget tur kongene? Har kanin giver dig tur kongene? Uden i poe? Har du kigget? Har du kigget ordentligt på jer? ลืมข้าวไปเจ้าของถอดแข้วฮัลล่ะไอฮัลล่ะ <laughs> ลืมข้าวไปเจ้าของถอดแข้วสวัสดีผู้บ่าวแขวผู้บ่าวแขวว่อง <laughs> Ja godt skat. เอาบ๊ายบายสวัสดีครับบ๊ายบายสวัสดีครับบ๊ายบายจุ๊บๆก่อนกันโอ้ย <laughs> นอนตื่นไหม